พี่ต้อมจะกลับบ้านบ่
กลับโอ้ยเดือนบุญข้าวสากพู้นดอก
ต้องใส่ก็ได้ดอกเนาะ
เดือนหน้า ไปร้อยวันแม่พอดี อันนั้นไปแกจะไป
นี่ก็
แม่แม่เนาะแม่น้อยน้อยไว้
ไป
ไอ้ที่ต้อมแหมไปทำบุญ ไปวัด
โอ้ยบ่เพิ่นสามร้อยมื้อแล้วบ่
บ่แม่นอั่นครบรอบแกสิไปแหม
จานจานตำบักหุ่ง
ไป บุญข้าวสาก
เออ ไปบุญข้าวสากให้แม่
อันนี้ตรงกับตุลาแต่ว่ารู้วันที่เท่าใด ตรงกับตุลาแต่ว่าบ่รู้วันที่เท่าใดค่ะเบิ่งก่อนมันเป็นกันยา
จักสิได้เมียบ่ได้เมียล่ะทางนี้
พอดีอั่นเกี่ยวข้าว ข้าวทางพุ่นก็อันนั้นแล้ว เริ่มแล้ว
เนี่ยข้าวเจ้าเนาะ
แม่นมันข้าวหว่านเนาะเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
หว่านได้หว่านแต่เมษาพู้นแหม มัน มันสี่เดือนแล้วเดะเดี๋ยวนี้ มันบ่แม่นแปถอก
เขาว่าไอ้
ข้าวหว่านเป็นจั่งซี้ล่ะข้าว
แล้วบ่
อยู่ของหมู่อาวเขาจะไปเกี่ยวช่วงเดือนนี้เนาะ
หว่าน อีหลี
เขาจะเอาเขามาจะทางคุณ
กันยาตุลานี่
ไม่เฮ็ดเขาให้
เริ่มแล้วพฤศจิกาก็โอ้สิบ่แล้วแล้วบ่
เกี่ยวเกี่ยวออกแล้วครับปลูกอ้อยพอดีตุลา
แต่ว่าเขาเจ้าอันอันไอ้ซุมื้อนี้เฮ็ดนาก็บ่ได้ว่านั่นดอกมั้งเขาเจ้าเอาไปเข้าอั่น ธ กสจั่งซี้แหมคือว่าเขาเขาเฮ็ดอันนั้นแหมซุม